รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ครับ เดี๋ยวเราไปดู AI เล่นในกระดานนี้ว่าจะสุดจัดประหลัดบอกแค่ไหนครับสำหรับ EP นี้ AI ขาวครับเปิดขึ้นไปด้วยเบี้ยหน้าคูณ มาดูแม่ไม้หมากรุกไทยกันครับ ของดีเมืองไทย โคนม้าเม็ด ดูเชิงไว้ก่อน AI ทำท่ามันจะเป็นม้าขวาหรือเปล่าครับ แดงชัดเจนม้าโยงขวา ขาวก็โยงขวาเหมือนกัน ไปครับสามเบี้ยบุกกลางกระดาน โคนผูกเม็ด เก็บขุนใน เราก็ในเหมือนกัน AI โอ้โหมาครับแสนแสบกดรอ ดูว่าจะโดนทิ่มสูงไหมสำหรับแดง ช็อตนี้ยันไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งมา เหลือกดเหมือนกัน ดูว่าจะได้ใช้ไหมครับ เอาละต่างฝ่ายต่างจุดจดจ้องจ้องครับใครจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนคู่นี้ AI ครับ ควบม้ามาริม ไปครับอุปการ ช็อตนี้ครับแดงขอเปิดก่อนครับอดใจรอไม่ไหวจริงๆ AI จัดให้ ไปครับ เปิด center สู้กันเลยครับคู่นี้ ม้าสับเข้าไป ใจเย็นครับ ช็อตนี้ AI บุกกระหน่ำปีกซ้าย ดูว่าหมากแดงจะเอาอยู่ไหมครับ บุกทียังกระขึ้นยักษ์สึนามิเลย AI เบียร์คู่ริม ไล่ม้า เม็ดเสียบเข้าไป ตักม้าหนีมาริม โคนแดงวิ่งมาต่อย เอายังไง AI โอ้โห AI ไม่กลัวครับกินไปเลยช็อตนี้ เรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจโคนแดงได้ดีจริงๆ เบี้ยตัวนี้เอาละ ต่อ ไม่เอาครับ เลี้ยวมาบุกหน้าขุน โอ้โหทางเรือ AI นี่ วางจุดไหนนี่ได้ใช้จริงๆครับเรือแสนแสบ น่าศึกษาจริงๆเอาละครับผมโคนตัวนี้ตั้งจะ สมาซ่าแต่แล้วเราเพื่อนไปโอเค เอาละครับทีนี้บันเทิงแน่ครับผม เรือซ้อนม้าซ้อนซ่อนรัก เปิดทางม้าทางเรือครับผมเม็ดแดงโอ้โหจะทันไหมเนี่ย เหมือนอาวุธ AI จะถึงเนื้อถึงตัวก่อนครับจับม้า ซัดเข้าไปลุกทีหนึ่ง ดูครับเนี่ยโดนล็อกซะแล้วสำหรับขุนแดง หลบมาตานี้ AI จับเรือ ฟาดเข้าไปทีหนึ่งโอ้โหถึงกับมอบตัวเลยครับสำหรับผู้เล่น POK ครับผม แน่นอนจริงครับสำหรับเรือแสนแสบนี่ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน